โอ้ FC นะครับคุณตาคุณยาย เด็กเล็ก เด็กเล็กๆจนถึงระดับคุณยายก็มานะครับอยากจะมาจับมือ อยากจะมาสัมผัสมาจับมือลูกสาวนะครับ
ได้ไหมจ๊ะกระเป๋าตังค์หรือว่ากระดาษกระเป๋าก็ได้ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นมาจังใด หาเงินกันไหนลูกกัน ผู้ที่ไล่ไล่
แบ่น้อยบ่แบ่น้อยบ่
เดี๋ยวจะไม่หาเงินกันลูก
แบ่น้อย
เอาเงินติ๊กแม่ก่อนแม่ เอาเงินตา
โอ้บรรยากาศแต่ละคนมานี่ ก็อยากจะมาขอจับไม้จับมือแล้วก็เอาของมาฝากลูกสาวกันนะครับ หลายคนก็มาให้ลูกสาวเจิมเสื้อให้นะครับเด็กนักเรียนอย่างนี้อยากจะได้ลายเซ็น มาพี่ของหญิงไปโชว์เพื่อนๆให้พ่อให้แม่ให้อุ้มขึ้นเวทีให้น้องเซ็นให้นะ ภาพบรรยากาศที่ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับสำหรับการที่ว่าแต่ละคนชื่นชอบ
ให้เพื่อนเขียนซิ
ครับครับ
ไปมือหน่อยบ่ 3 3
เดี๋ยวผมยกขากล้องขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันจะได้เห็นกัน เห็นครับแบบนึงนะครับผม ครับ แสงมันไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าเนื่องจากว่าแสงสปอตไลท์หน้าเวทียังไม่เปิดนะครับจะเห็นว่าแต่ละคนนั้นต้องเปิดแฟลช ในการถ่ายนะครับ เห็นไหมแต่ละคนก็จับมือกันใหญ่เลยครับ
ขอจับมือบอลเฉลียวมาแล้วเนี่ยค่ะ
เอา
ยิ้มให้แม่แน่ ยิ้มให้แม่แน่
ครับผม แต่ดีครับที่ น้องมาช่วงนี้นะครับทำให้มีเวลาในการทักทายพูดคุยถ่ายภาพแล้วก็เซ็นให้กับ FC พ่อพ่อแม่แม่ นะครับ สำหรับ รอบๆเวทีนั้นยังมีน้ำขังอยู่นะครับก็เวที แต่ด้านหน้านั้น โอเคยืนได้โอ้ย โทษครับ โอ้
ไหนล่ะอุ๋งอิ๋งนี่บอก เห็นแต่ในโทรศัพท์
<laughs> โอ้เห็นแต่ในโทรศัพท์เห็นแต่ในโทรศัพท์วันนี้มาเจอตัวจริง ครับเดี๋ยวหันย้ายมุมกล้องนะครับจะได้ไม่ย้อนแสงมาก โอเคฝั่งนี้น่าจะเห็น หน้าน้องชัดหน่อยครับฝั่งนี้ ย้ายมุม นี่ครับผม ก็อยู่ <laughs>
จ้าโอเค อาบที่ตมเซเว่นเด้อ แต่เจ็บแมงซ้อนไม่เจ้าอยากไปมา
แม่ก็จะยังไปแม่จะนั่งจะพ้นนี่
พระนโมพระมา กำลังมาตะบ้านนะพ่อ
หาสาม
หาก็จะมานั่ง
ตั้งอันเนี้ยพ่อหนูก็ไปอุ้มไปนั่นแค่ก็ไปหาตั้งเลยนี่ตั้งก็ไปเนี้ย
เขาหนีแล้วเขาว่ามีกระดิ่งเขาหน่อยตั้งเขาหน่อย เขาถือหิวหนีแล้ว ก็เตะเขาไปไหนหัน ประกาศเขาเจ้าเพื่อนเขาเจ้าหลักเขาแหง
ก็เหลียไปค้นหา
เขาเจ้าหลักแล้วเขาเจ้า
ย้ายก็เจ้าเจ้าไปละละ
ว่าประกาศตัว
ผู้ใดเอาตั้ง
เอาประกาศขายหนาเขาเจ้าตัวเขาเจ้าบอกมาแหม่
พี่ฟ้าแม่แกล้งผู้สาวแม่ เปิดไว้ให้ผู้สาวแม่
เครียดแล้วล่ะก็บอกกันเอ้า ฟังมาแล้ว น้ำได้ไปเจ้าเซาให้มันกระพริบก่อนได้บ่
ใช่
เขาจะมาให้เราถ่ายให้
ขอรับคิวหน่อยครับขอรับคิวหน่อยครับ
เขียนนนเขา
เขาโน่นนี่เนาะ
พี่ว่าก็ขอรับคิว
ขอรัดคิวถ่ายเฉย
ไม่พี่สเตฟานจะว่า
ดึงเลย ดึงก่อน
หน้าเราก็เสียบคนมันว่า เขาไม่ได้ตั้งไหนหน้าบ้านไม่ได้เห็นสเตฟาน
พี่หมอนั่งก่อนครับแม่
ไม่ได้ทำ